เงาวิปริตในโรงพยาบาลร้าง ย้อนกลับไปเมื่อเกือบสิบปีก่อน โรงพยาบาลจิตเวชเก่าแห่งหนึ่ง ในชานเมือง รับตัวผู้ป่วยรายหนึ่ง ที่มีอาการทางจิตรุนแรง ชื่อว่าใหญ่เขาเคยเป็นฆาตกร และถูกส่งมารักษาตัว หลังศาลสั่งว่า เขาไม่สามารถรับผิดชอบตัวเองได้ เขามักพูดกับตัวเอง คล้ายได้ยินเสียงบางอย่างในหัว เจ้าหน้าที่เคยได้ยินเขาพูดว่า พวกมันจะมาฆ่าผม ผมต้องจัดการก่อน คืนหนึ่ง ใหญ่คว้ากรรไกรมาจากห้องพยาบาล และก่อเหตุฆ่าหมอเวรชาย เสียชีวิตในห้องพัก ก่อนจะเดินเปื้อนเลือดไปทั่วตึก หัวเราะแล้วกรีดร้องเสียงแหลม พวกมันตายหมดแล้ว ตำรวจถูกเรียกเข้ามาควบคุมสถานการณ์ แต่เมื่อใหญ่ปรีเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธ เขาถูกวิสามัญตายคาที่ ในห้องฉีดยาหลังตึก ศพเขานอนจ้องเพดาน ตาเบิกกว้าง และปากยิ้มเย็นๆอย่างสมใจ หลังเหตุการณ์นั้น โรงพยาบาลถูกปิดตายอย่างถาวร ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเชื่อว่าวิญญาณของใหญ่ยังวงเวียนอยู่ หลายปีต่อมา กองถ่ายหนังสยองขวัญ ตัดสินใจใช้ตึกนี้เป็นโลเคชั่น หวังจะให้ฉากดูสมจริง ไม่ต้องเซตเพิ่ม แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า ของจริงกำลังรออยู่ วันแรกของการถ่ายทำ ทีมงานไฟปีนขึ้นไปติดตั้งอุปกรณ์ บนชั้นสอง จู่ๆไฟสปอตไลท์ใหญ่ ก็หลุดลงมากระแทกพื้น เสียงดังสนั่น เฉียดหัวช่างกล้อง ไปแค่ไม่กี่เซนติเมตร ตอนเปิดกล้องวงจรปิดย้อนดู เห็นเงาผู้ชาย ยืนอยู่ตรงฐานไฟ ก่อนจะหายไปในเงามืด คืนต่อมา ทีมงานเสียง เดินไปเช็คเสียงในชั้นสาม เขาได้ยินเสียงคนหัวเราะเบาๆ คล้ายเสียงคนสติหลุด ก่อนจะวิ่งหนีลงมา แต่พลัดตกบันได ก่อนหมดสติเขาพูดเบาๆ ว่า เขาบอกว่าถึงตาผมแล้ว วันสุดท้าย ทีมงานอีกคนหนึ่ง หายไปขณะเก็บของ สุดท้ายพบศพเขา ในห้องเดียวกับที่ใหญ่เคยถูกยิง ศพถูกจัดท่า คล้ายกับวันเกิดเหตุ นอนหงายตาเบิก และปากยิ้ม เยือกเย็น ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนจัดฉากนั้น แต่กล้องกลุ่มหนึ่ง ที่ติดตั้งไว้ถ่ายเบื้องหลัง จับภาพชายคนหนึ่ง ยืนมองกล้องอยู่ในความมืด ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่เลย หลังเหตุการณ์นั้น กองถ่ายถูกยุบ หนังไม่ได้ฉาย ตึกนั้นถูกปิดตาย และไม่มีใครกล้า เหยียบเข้าไปในตึกนั้นอีก ถ้าชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า